สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานกีฬาภายในของโรงเรียนสตรีอ่างทองราชพฤกษ์เกมครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 ครับแล้วเราจะพาไปทัวร์ชมงานกีฬาภายในของเราปีนี้นะคะ แล้วก็จะไปสัมภาษณ์ staff ของแต่ละสีด้วยครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีม staff ของสีม่วงนะคะ วันนี้ผมจะถามว่าเป้าหมายของกีฬาสีปีนี้ของทีมสีม่วงคืออะไรครับผม
เราเน้นความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ แล้วก็เน้นว่าเราช่วยกันทำงานแล้วงานมันจะออกมาเป็นแบบไหน เราจะเน้นแบบสามัคคีไม่ทะเลาะกัน แล้วก็เน้น ความรักให้แบบจากสายรหัสมาช่วยกัน จากปีที่แล้วมีประสบการณ์แล้วก็มาเล่า แล้วก็มาช่วยกัน แต่ว่ารางวัลก็ไม่หวังอะไรอะค่ะ เพราะว่าเอาเท่าที่น้องทำเต็มที่ เพราะว่าเราก็คุยกับน้องแล้วว่าเราก็ต้องช่วยๆกัน ถ้าเราอยากให้สีเราออกมาดี
ครับผมขอบคุณ staff สีม่วงมากครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ staff ทีมสีน้ำเงินนะครับ ก็จะถามว่า เนี่ยเราเห็นเนี่ย stage ของสีน้ำเงินเนี่ย รู้สึกว่าจะสวยและมีเนื้อหามากครับ ไม่ทราบว่ามีธีมในการจัดยังไงครับ
คือเราเอาหลักเศรษฐกิจของในหลวงพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาตอนที่ท่านยังอยู่นะครับ นี่ครับเป็นกีฬาดนตรีของในหลวงที่ท่านเคยทำไว้ครับ แล้วก็เป็นพวกเศรษฐกิจพอเพียงของดินน้ำเขื่อนแบบนี้ครับ ตรงนี้เป็นฝายชะลอน้ำตรงนี้ครับ ครับผม เรายึดหลักในหลวงครับผม
ครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผม
เราก็มาอยู่กับ staff ของสีชมพูนะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะมีคำถามว่าเรามีวิธีการทำให้สีเราเนี่ยได้คะแนน stage ยังไงครับ
อย่างแรกนะคะคือเรื่องตกแต่ง stage ในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราไว้อาลัยให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ 9 เราก็เลยจัด stage ให้เป็นรูปของในหลวงเกือบจะทั้งหมดเลยแล้ว ในรูปของแบบ stage เราก็จะใส่เพลงในหลวงเข้าไปด้วย แล้วก็จะถือรูปในหลวงไว้บน stage ด้วยค่ะ เพื่อรำลึกถึงท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะเราก็อยู่กับ staff สีเหลืองนะคะคำถามของเราก็คือทำไมต้องเป็นธีมนี้ครับ
ค่ะก็ที่คิดว่าให้เป็นธีมนี้เพราะว่าอยากให้สีเหลืองดูขลังบ้างค่ะ ทุกปี สีเหลืองมันดูแบบก่อยกว่าคนอื่นเลย ก็อยากให้สีเหลืองมันดูขลังดูมีอะไรบ้างค่ะ
อันนี้ก็คือคำตอบของ staff ทีมสีเหลืองนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ต่อมาเราก็จะมาอยู่กับ staff ของสีแดงนะครับ ตอนนี้เรามาสองท่านด้วยกันนะครับเราขอถามคำถามกันครับ พี่ครับ ก่อนที่จะเริ่มกีฬาสี พี่ได้ตั้งเป้าหมายของรางวัลที่จะได้รับว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็คือสีพี่นะคะก็จะมีการแข่งขันกีฬาหลาย ๆ ประเภทนะคะสิ่งรางวัลที่พี่ตั้งไว้เนี่ยก็คือเราก็อยากได้รางวัลที่เป็นรางวัลชนะเลิศทุกรางวัลนะคะ แล้วก็เราจะลงแข่งกันทุกประเภทเลยค่ะ แต่ว่ารางวัลที่ได้มาก็คือภูมิใจบ้างไม่ภูมิใจบ้างนะคะ ก็ถือว่าการแข่งขันในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ แล้ววันนี้นะครับมาถึงวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับ พี่ว่าตอนนี้เป้าหมายของพี่สำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็อยู่ในขั้นดีมากนะคะ ประมาณ 90%แล้วค่ะ ตอนนี้เหลือแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันนะคะ ว่าสีเราจะผ่านไปได้เท่าไหร่ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ staff สีแดงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ stage ของสีเขียวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีคำถามจะมาถามว่า เรามีวิธีการคลายเครียดน้องๆบน stage ยังไงไม่ให้เบื่อหรือเครียดยังไงครับ
คือเวลาเราเชียร์ stage ใช่ไหมคะ ตั้งแต่ซ้อมแล้วเราจะอยู่กันแบบพี่แบบน้องค่ะ คือเวลาเราจะมีเวลาเล่นกัน แล้วก็เวลาที่ซ้อมเราก็จะจริงจังค่ะ ในช่วงเชียร์เนี่ยเราก็จะมีการพักเบรกแล้วก็จะมีพวกของว่างก็คือ
พวกสตรอเบอรี่โยเกิร์ตพวกไอศครีม พวกผลไม้ พวกขนมปังอะไรประมาณเนี้ยครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวัน กีฬาสีอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันสุดท้าย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของโรงเรียนสตรีอ่างทองค่ะ เดี๋ยวครูจะพาชมบรรยากาศของกองเชียร์ที่เข้มแข็งอะกองเชียร์พร้อมนะคะ 3 4 พร้อมเพรียงกันมากๆ เป็นกองเชียร์ที่พร้อมเพรียงมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะขอให้ทุกคนได้ฟังความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ของคุณครูนะคะที่มาจากต่างประเทศนะคะ ว่าคุณครูรู้สึกอย่างไรบ้าง What do you feel about this sport game today?
It's amazing. I'm having so much fun. It's awesome.
Thank you นะคะ แต่ว่าดูนะคะคุณครูเรานะคะ สังเกตเห็นว่ากองเชียร์ด้านบน กองเชียร์ด้านล่าง อันนี้ทำไมนั่งข้างล่างคะคุณ ค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ เราจะเชียร์กันให้มันแล้วก็อย่าลืมชมตอนต่อไปนะคะ ช่วงนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงนักกีฬาที่มารอสำหรับรายการต่อๆไปนะคะ เป็นนักกีฬาประเภทชาย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเขานะคะว่าเขามีความมั่นใจแค่ไหนค่ะ
เออมั่นใจครับ ตอนนี้ สีม่วงเราองค์ประกอบดีมากครับสีอื่นก็น่ากลัวครับ ประมาทไม่ได้
สีแดงพร้อมมากครับพร้อมที่จะวิ่งแข่งกับสีอื่นครับ ทำให้ดีที่สุดสีน้ำเงินก็พร้อมทุกอย่างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆแต่ก็มีความมั่นใจอยู่ครับ
ผมอยู่สีเขียวครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่า แต่ผมจะสู้เต็มที่ครับ
เหลืองครับ ก็ไม่รู้จะได้แชมป์หรือเปล่านะครับ ก็สนุกสนุกครับขำๆ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกำลังใจและความเข้มแข็งของนักกีฬาวิ่งผลัดทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าใครจะเป็นเจ้าเหรียญทองกันค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาฟังเสียงของคณะกรรมการกันบ้างนะคะ ว่ากรรมการเนี่ยรู้สึกยังไงกับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่ากิจกรรมวันนี้นั้นดีอย่างไรรู้สึกอย่างไรมาฟังเสียงกรรมการกันนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะก็คือคุณครูวุฒินะคะ แล้วก็คุณครูที่เป็นกรรมการหลายท่านครูวีนัทนะคะคุณครูสุนันทาและคุณครูสริญญานะคะ เป็นคุณครูรุ่นเก่าของโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็วันนี้ครูวุฒินะคะ เป็นคนภาคกิจกรรมเอง ลองถามความรู้สึกครูวุฒิว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณครูนะครับและเด็กๆทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกันแข่งขันกีฬาภายในนะครับ ในปีพศ2519นะครับอวยพรให้คุณครูทุกคนและนักเรียนทุกคนนะครับ ประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิตขอบคุณมากครับ
ในช่วงนี้นะคะเรากำลังมีการแข่งขันนะคะ วิ่งผลัด4คูณร้อยของประเภทหญิงมต้นนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เรากำลังสนุกสนานแล้วก็ลุ้นกันอยู่ทุกสีนะคะ แล้วคุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
รู้สึกมันสนุกมากๆครับ แล้วก็แบบตื่นเต้นแทนนักเรียน แล้วก็มันแบบยังไงอะครับ เหมือนแบบว่าตัวเองแบบเข้าไปวิ่งด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ ครับ ครับ
สำหรับบรรยากาศตอนนี้นะคะ เรากำลังรอลุ้นนะคะ ถ้ามองไปรอบๆ ก็จะมีกองเชียร์มากมายมาเชียร์นะคะ กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากองเชียร์เร่ร่อนค่ะ แต่ว่าเชียร์ทุกคนเชียร์ทุกกลุ่มทุกสีไม่แบ่งสีนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะหันมาบ้างนะคะ ก็จะเป็นกรรมการผู้เข้มแข็งคุณครูพจนาคุณครูมานะ แล้วก็ เสียงที่ดังอยู่เนี่ยค่ะคือเสียงของคุณครูวุฒินั่นเองนะคะ แล้วก็มีคณะกรรมการมากมายเลย วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พวกเรานั้นสนุกที่สุด แล้วก็อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับทุกๆคนในการเริ่มต้นปี 60 นะคะ เดี๋ยวเราจะมีรายการอื่นๆให้ชมกันอีกติดตามต่อไปนะจ๊ะ